ไปลมข้างบนเอา
เอานะครับ นี่นะครับก็คือสันคมมีดแล้วก็ ตะเกียกตะกายขึ้นไปอยู่นะครับเราจะขึ้นยอดเขาช้างเผือกกันนะครับที่เห็นอยู่บนยอดนู้นนะครับสวยงามมากครับ แล้วเมื่อคืนก็ กระหน่ำกันทั้งคืนนะครับทั้งลมทั้งฝนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตามพี่รุดไปนะครับพี่รุดนำหน้าพวกเราไปนะครับ โอเคครับช่วงนี้ก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายให้มากที่สุดเท่าที่จะถ่ายได้นะครับ สุดยอดครับเว็บไซต์ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งนะครับ คิดจะเที่ยวคิดถึงตองหนึ่งไทยแลนด์นะครับ เป็นข้อมูลของ backpacker และนักเดินทางตัวจริงนะครับที่เราชอบทำอะไรโหดๆไม่เหมือนใครนะครับ โอเค นะครับเส้นทางเดินวันนี้ลำบากลำบนที่สุดนะครับ พี่รุธได้เดินนำหน้าเราไปแล้ว มีเชือกให้เกาะบ้างเป็นระยะระยะ น่ากลัวครับวันนี้น่ากลัว โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายไปข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็ทยอยเดินตามมาคนแรกก็ลุงแจ็คนะครับพี่หนิงพี่โอนะครับ น้องแกละ น้องมิ้นน้องเกรียงมากันครบ โอเคนะครับวิวทิวทัศน์ตัวนี้ถือว่าสวยมากนะครับ ตอนนี้ก็ 8:14 นะครับ วันจันทร์ที่ 4 นะครับ ยิ่งเดินก็ยิ่งน่ากลัวนะครับต้องเช็ครองเท้าไม่ให้ลื่นนะครับ แฉะนะครับลื่นกันไปหมด ยอด